วิกนี้สีชมพู
สนับสนุนโดยร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ สนับสนุนโดย มิตซูบิชิ เฮฟวี่ดิวตี้
นางหม่อมเจ้าลำพังแกไม่มีสิทธิ์เอามันไป แกต้องตาย กล้ายุ่งกับกำไลกู แถมยังยุ่งกับท่านชายของกูอีกแกต้องตาย กำไลของกูแกต้องตาย
โอ๊ยพอได้แล้วสะดุ้งจะปวดคอหมดแล้วเนี่ย
เออพอเหมือนกันนี่ตะโกนจนเจ็บคอหมดแล้วเนี่ยโอ้ย
คุณทวดคะเมื่อกี้ตอนที่มาจับกำไลเนี้ย มาได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้ว่า มันเป็นเสียงที่น่ากลัวมากเลยค่ะมันบอกว่าห้ามยุ่งกับกำไลนี้และที่สำคัญน่ะมันบอกว่ามาจะต้องตาย คุณทวดมายังไม่อยากตายอะค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวทวดเนี่ยเอาไปเก็บเอง นางผีบ้าบังอาจมากล้าทำร้ายหลานฉัน อ่ะ พาหลานก้าวมาดเนี่ยออกไปสูดอากาศข้างนอกหน่อย เนี่ยกลัวจนตัวสั่นแล้วเนี่ย
จะดีเหรอคะคุณทวด
ทำเป็นบิดไปบิดมาเดี๋ยวคอยดูนะสุดท้ายนะก็ไป
ไปสิคะคุณตารออะไรล่ะ
ผมขอตัวไปสวรรค์ชั้น7แป๊บนึงนะครับ
นางเอกนางเอกดูสิทำมันบิดไปบิดมาแล้วสุดท้ายนะก็ไป แล้วอย่างนี้ฉันจะปล่อยให้ไปกันสองคนได้ยังไงอะฉันต้องตามไปขัดขวาง ตาคะรอวีด้วยค่ะ
เดี๋ยว จะไปไหน
ก็ไปขัดขวางสองคนนั้นไม่ให้มีความสุขอะสิคะ
ไม่ให้ไป
ค่ะ
โอ้โห บ้านสวยนะครับ ปลาก็สวย สงสัยคงจะแพง น่ารักเชียว เฮ้ย คุณก้าวมาให้อาหารมันไหมครับเนี่ยฮะ
คุณมาตรงนี้เร็ว สงสัยคนใช้ลืมให้อะค่ะคุณมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ปลาหรือหมาครับเนี่ย คุณก้าวมาศ ไปอยู่เมืองนอกนานเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะคะ
ไปเรียนเมืองนอกแบบนี้ น่าจะเป็นสาวเปรี้ยวน่าดูนะครับ
ก็ไม่เปรี้ยวหรอกค่ะ คุณอินวงศ์คะ มาดขอนะ
ฮะ ขออะไรครับ โอ้โห แล้วบอกไม่เปรี้ยว ปลดเลยครับ
มาดขอดูพระค่ะ
ได้ครับ
สวยมากเลยค่ะแป๊บนึงนะคะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ
สาบานเถอะครับว่านี่คือกล้อง
ใช่ค่ะ
โอ้โหทั้งใหญ่ทั้งยาว
ใช่ค่ะ ว่าแต่ มาดขอให้คุณอะถอดออกเอามาให้มาดดูได้ไหมคะ มาดอยากดูใกล้ๆอะค่ะ
ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ
โอ้ย
ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย ว่าคุณกล้าวมาศเนี่ย เป็นคนเล่นพระ
เมื่อก่อนก็เล่นหวยค่ะ แต่ไม่รุ่งก็เลยมาเล่นพระ แต่จริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากค่ะ พวกพระสมเด็จพระล่วงลากืน พระเบญจภาคี หรือว่าหลวงปู่ทวดอะไรประมาณนี้ค่ะ
คุณกล้าวมาศครับ คุณกล้าวมาศนี่ ครบเครื่องเล็กพริกขี้หนูจริงๆครับ ทั้งสวย ทั้งเก่ง ใครที่ได้เป็นแฟนเนี่ย โอ้โห
อุตตะ
ครับ
คือฉันทำสร้อยพระของคุณหล่นลงไปในนี้แล้วอะ
ฮะ
ใช่ค่ะต้องหา
ผมอุทานนะครับ
อ๋อค่ะ ทำไงดีอะคะ
ระวังปลากัดครับ ฮะ
และแล้ว ฉันก็หลุดจากมนต์สะกดจนได้ ต้องขอบใจแกมากนะนางหม่อมเจ้ารำพา
ขึ้นมาก็เพ้อเลยใครหม่อมเจ้าลำพางง
เดี๋ยวแกก็รู้ว่าชาติที่แล้วแกเป็นใคร ท่านชาย ท่านชายมาหาริวทองแล้ว
แกเป็นใครอ่ะฮะแกเป็นใคร
ชายจำริวทองไม่ได้เหรอเจ้าคะ ริวทอง ริวทองสุดที่รักของท่านชายไงเจ้าคะ
ไม่ ฉันไม่มีที่รักเป็นผี ยายผีลืมหลุม
อย่าอีกค่ะผีมันเจ็บ
อุ้ยยายผีไตซาก ยายหน้าเหมือนตาตุ่มหมา ไอเห็บบนหลังลิง
พอแล้ว
เพราะแกใช่ไหม นางดำพา แกทำให้ท่านชายจำฉันไม่ได้ แก
วิกนี้สีชมพู